อันนี้มันอะไรละ
แม่ทุกข์แม่เศร้า แม่เฝ้า
ร้องได้ไหมลูกเพลงเนี้ย
ระวังเหลือหลา
อ่ะน้องอาร์มร้องได้อ่ะอ่ะร้องกับอาร์มอ่ะ
ย เผ็ดหวานมันเปรี้ยว
ไปร้องกับอาเก๋ เก๋มันร้องได้อ่ะ
แม
อ่ะร้อง
่เคี้ยวแล้วยังต้องคาย กลัวเผ็ดจะไป ทำลา
มันร้องได้อ่ะตัวเล็กอ่ะ
ย ทำลายสายเลือดในครรภ์
พ่อน้องอาร์มร้องได้อ่ะ
ลูกเกิดมาแล้วเหมือนแก้วใจ เลือดรินยุงไต แม่ปัด แม่ไกว แม่กัน ลูกหิวคอยป้อน ลูกร้อนพัดวีให้พลัน แม่เฝ้าเป็นคืนเป็นวัน บุญคุณนั้น แม่ไม่ทวง ย่างสู่วัยเรียน แม่เพียรหาเงินส่งให้ บางคราวนั้นเงินที่ได้ จากเหงื่อใคร และน้ำตาร่วง ผิดถูกชั่วดี แม่ชี้ให้รู้ทั้งปวง โตแล้วแม่ยังต้องห่วง เฝ้าห่วงลูกดังชีวี นี่คือรักแท้ ของแม่เรา จะหาได้เล่า เทียบเท่าบุญคุณแม่นี้ ครอบฟ้าลาจบ บุงา คาที่มี ถ้าเทียบคุณงามความดี ครอบฟ้านี้ แม่ก็เทียม เป็น เป็นตัวแทนเราให้กับคุณยายนะคะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแม่แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่อึ่งด้วยนะคะเรามีเซอร์ไพรส์ วันเกิดของคุณแม่มาลีด้วย
พ่อซะแล้วอ่ะ เอาไปไหนล่ะ
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
คนละอันกับอาลูก
พี่เอิงพี่เอิงมาพี่เอิงมาอยู่คนละข้างกับ
อย่าเพิ่งอุ้มอย่าเพิ่ง
เป่าเค้กใส่ตานะ
คนละข้าง
เป่าเค้กเป่าเค้กอ่ะ
ไม่มีใครถ่าย
โอเคค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้รวยๆค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆสำหรับลูกหลานนะคะ
ขอบคุณน้องๆพี่ๆเหมือนกันนะคะ Happy birthday to you โอเคเสร็จแล้วค่ะพิธีกับพิธีเสร็จสิ้นเสร็จเสร็จสิ้นลงแค่นี้ โอเคค่ะ
ขอให้เด็กไปธุระเช้าเอง
สวยจัง ตัดเค้กยังอ่ะตัดเค้ก
กำลังกำลังกำลัง
ชนนี่มันนี่หน่อยดิเอ้ยเด็กๆมานั่งกับพื้น
ทำยังไงให้มันเป็นธรรมดา มันก็ไม่ค่อยคืนนะต้องเรียนเข้ามา